ก็ต้องบอกว่ามันมีรายงานจากฝั่งสหรัฐเนี่ยออกมามากมายนะคะถึงเรื่องข่าวกรองของการประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมที่ถูกสหรัฐโจมตีไปนะคะมีการประเมินตัวเลขที่แตกต่างกันนะคะถึงในแง่ว่าโครงการนิวเคลียร์อิหร่านโดยภาพรวมเนี่ยมันถอยหลังไปมากน้อยแค่ไหนนะคะจากการโจมตีของสหรัฐความเสียหายในภาพรวมจริงๆแล้วเนี่ยจาก ฝ่ายของผู้เชี่ยวชาญอิสระอย่าง ไอ เอ อี เอ เนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะคะยังเข้าไปตรวจสอบไม่ได้เนี่ยก็คือภาพรวมที่ชัดเจนของความเสียหายจริงๆตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ชัดเจนนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีท่ามกลางข้อถกเถียงมากมายนะคะที่พูดถึงเรื่องความเสียหายของโครงการนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นในอิหร่านเมื่อสหรัฐนะคะได้ทิ้งระเบิดโจมตีนะคะโครงสร้างนิวเคลียร์โดยเฉพาะโรงงานฟอร์โดที่อยู่ใต้ดินเนี่ยคนมองว่ามีมันจะมีประเทศหนึ่งนะคะที่เขาจะจับตาเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิดนะคะนั่นก็คือเกาหลีเหนือเพราะอะไรนะคะเพราะว่าเกาหลีเหนือเองเนี่ยนอกจากมีความสัมพันธ์อันดีกับอิหร่านนะคะอีกด้านก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยก็มีเรื่องของการพัฒนานะคะอาวุธนิวเคลียร์ที่ถูกตะวันตกจับตาแล้วก็คว่ำบาตรกดดันให้ยกเลิกมาโดยตลอดนะคะผู้เชี่ยวชาญนักวิเคราะห์ทั้งหลายเนี่ยมองเลยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเกาหลีเหนือน่าจะจับตาเป็นพิเศษต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในอิหร่านค่ะ โดยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะหนึ่งวันหลังจากที่สหรัฐเนี่ยได้โจมตีโครงสร้างนิวเคลียร์อิหร่านสามแห่งรวมถึงโรงงานฟอร์โดเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวออกมาจากเกาหลีเหนือนะคะ กระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือเนี่ยได้ออกมาประณามการกระทำของสหรัฐบอกว่าสหรัฐเนี่ยการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นการทำลายบูรณภาพแห่งดินแดนแล้วก็ผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของรัฐอธิปไตยก็คืออิหร่านนะคะพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมโลกเนี่ยมีฉันทามติแล้วก็คัดค้านการกระทำของสหรัฐแล้วก็อิสราเอล ส่วนก่อนหน้านั้นเนี่ยย้อนกลับไปอีกเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนหลังจากที่อิสราเอลได้เปิดฉากโจมตีอิหร่านเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือก็ออกแถลงการประณามเช่นกันนะคะ ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะบอกได้นะคะว่าเหตุการณ์การโจมตีอิหร่านเนี่ยนะคะอยู่ในสายตาอยู่ในการจับตาของเกาหลีเหนือนะคะเกาหลีเหนือมองความขัดแย้งที่เกิดขึ้นระหว่างอิสราเอลสหรัฐกับอิหร่านเนี่ยสองขั้วเนี่ย เกาหลีเหนือมองว่าเป็นเรื่องจริงจังเรื่องที่จะต้องจับตาอย่างใกล้ชิดนะคะถ้าสังเกตจากความรวดเร็วของการออกแถลงการโดยเฉพาะที่ประณามสหรัฐนะคะเรียกได้ว่าออกมาในวันรุ่งขึ้นเลยนะคะหลังจากที่สหรัฐโจมตี เกาหลีเหนือกับอิหร่านเนี่ยต้องบอกว่าจริงๆเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเกาหลีเหนือเพิ่งส่งคณะผู้แทนระดับสูงเยือนอิหร่านครั้งนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้นำนะคะของคณะผู้แทนก็นำโดยรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศของเกาหลีเหนือ ช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าสหรัฐแล้วก็พันธมิตรตะวันตกเนี่ยเชื่อว่ามันมีความร่วมมือทางการทหารระหว่างเกาหลีเหนือแล้วก็อิหร่านเกิดขึ้นอยู่อย่างลับๆด้วยนะคะซึ่งก็รวมถึงเชื่อว่ามันจะมีความร่วมมือกันในเรื่องของการพัฒนาขีปนาวุธอาจมีเรื่องของการแลกเปลี่ยน องค์ความรู้ความเชี่ยวชาญด้านเทคนิคแล้วก็ส่วนประกอบที่นำมาใช้ผลิต แล้วก็ถ้ามองไปนับตั้งแต่ สงครามอิสราเอลฮามาสเปิดฉากขึ้นในฉนวนกาซาเนี่ยนะคะก็มีหลายครั้งที่อิสราเอลแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยออกมากล่าวหาว่าฮามาสซึ่งก็ต้องบอกว่ามีความใกล้ชิดกับอิหร่านเนี่ยกล่าวหาว่าฮามาสเนี่ยใช้อาวุธจากเกาหลีเหนือซึ่งเกาหลีเหนือเนี่ยก็มักจะปฏิเสธนะคะ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเกาหลีเหนือหลายคนเนี่ยนะคะเขามองว่าเกาหลีเหนือจะจับตาเรื่องผลกระทบจากการโจมตีของสหรัฐต่อโรงงานฟอร์โดของอิหร่านอย่างใกล้ชิดทั้งในแง่ว่าระเบิด จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด เนี่ยมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนแล้วก็ส่งผลกระทบอย่างไรบ้างต่อเป้าหมายที่สหรัฐโจมตีในอิหร่าน หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญที่ออกมาพูดเรื่องนี้นะคะก็คือชอนอินบอมคนนี้เนี่ยเป็นอดีตนายพลของกองทัพเกาหลีใต้แล้วก็ปัจจุบันเป็นนักวิจัยนะคะในเรื่องของนโยบายการป้องปรามเนี่ยเขาบอกกับสำนักข่าว ดี ดับเบิลยู ของเยอรมนีบอกว่า เกาหลีเหนือเนี่ยจับตามองสถานการณ์ในอิหร่านอย่างใกล้ชิดแน่นอนแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่จะออกมาเป็นบทสรุปของเกาหลีเหนือนะคะจากที่เห็นเหตุการณ์ในอิหร่านเนี่ยเขามองว่าสิ่งที่เกาหลีเหนือจะสรุปกับตัวเองก็คือเกาหลีเหนือเนี่ยต้องเร่งพัฒนาศักยภาพด้านอาวุธนิวเคลียร์ของตัวเองแล้วก็ต้องเร่งเสริมกำลังให้กับพื้นที่จัดเก็บอาวุธ ชอนเนี่ยบอกนะคะนักวิเคราะห์คนนี้เนี่ยบอกว่าสิ่งที่เกาหลีเหนือน่าจะทำเนี่ยก็คือเรื่องของการเพิ่มมาตรการป้องกันทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็ทางเลือกในการโจมตีตอบโต้ ทั้งนี้นะคะเราย้อนไปดูกันเรื่องของโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ นักวิชาการหลายคนเนี่ยชี้นะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสนใจเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ มีมาตั้งแต่ก่อตั้งประเทศในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วแม้ว่าประเด็นโครงการนิวเคลียร์เกาหลีเหนือเนี่ยจะเพิ่งกลายมาเป็นที่จับจ้องสนใจในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย แปดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ตาม ถามว่าอะไรมันเป็นปัจจัยนะคะที่ทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยสนใจเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์นะคะงานวิชาการหลายชิ้นเนี่ยเขาก็มองถึงเรื่องปัจจัยในแง่ประวัติศาสตร์ด้วยว่ามีส่วนนะคะที่ไปทำให้เกาหลีเหนือเนี่ยสนใจในเรื่องของการ พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะคะเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะคะคิมอิลซุงผู้นำสูงสุดคนแรกของเกาหลีเหนือเนี่ยก็เขามองว่าน่าจะตระหนักดีถึงเรื่องความร้ายแรงของอาวุธนิวเคลียร์นะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันก็คือเกิดเหตุการณ์มีระเบิดปรมาณูของสหรัฐถล่มฮิโรชิมาแล้วก็นางาซากิของญี่ปุ่นจนทำให้ญี่ปุ่นยอมพ่ายแพ้ปิดฉากสงครามโลกครั้งที่สองกันไปนะคะครั้งนั้นเนี่ยคิมอิลซุงผู้นำคนแรกของเกาหลีเหนือเนี่ยก็น่าจะได้เห็นถึงอันตรายนะคะของอาวุธนิวเคลียร์เห็นถึงอันตรายขณะเดียวกันก็เห็นถึงศักยภาพ ขณะเดียวกันอีกปัจจัยหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของ สงครามเกาหลีนะคะที่ต้องบอกว่ายุติลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ยุติการต่อสู้นะคะแต่ว่าสิ่งที่มันไม่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือมันไม่มีสนธิสัญญาสันติภาพเกิดขึ้น สงครามเกาหลีเนี่ยจบลงเพียงแค่ว่ามีข้อตกลงหยุดยิงระหว่างกันเท่านั้นนะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยตอนนี้นะคะก็ถือว่าเกาหลีเหนือใต้เนี่ยในทางหลักการก็คือยังอยู่ในสภาวะสงครามนะคะแล้วก็ความเป็นศัตรูระหว่างกันนะที่เกาหลีเหนือมองเกาหลีใต้รวมถึงมองสหรัฐเนี่ยก็คือยังมีอยู่ยังเป็นอยู่นะคะซึ่งปัจจัยนี้เนี่ยมันก็ทำให้หลายคนมองว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่เกาหลีเหนือมองเห็นนะคะถึงศักยภาพในการเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะป้อมปรามสหรัฐแล้วก็เกาหลีใต้อันนี้เป็นปัจจัยในแง่เหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ที่เขามองว่ามันน่าจะมีผลนะคะต่อ ต่อการตัดสินใจของเกาหลีเหนือในการที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครอง ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยนะคะรายงานระบุว่าเกาหลีเหนือเนี่ยเริ่มสนใจเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยนิวเคลียร์โดยมีการร่วมมือกับสหภาพโซเวียตเกาหลีเหนือเนี่ยได้เกณฑ์นักวิทยาศาสตร์จากเยอรมนีตะวันออกแล้วก็โซเวียตเข้ามาช่วยพัฒนาในแง่องค์ความรู้ด้านนิวเคลียร์ โซเวียตเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะสร้างแล้วก็ก่อตั้งเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่ศูนย์วิจัยนิวเคลียร์ยองบยอนช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็ศูนย์วิจัยนี้เนี่ยก็เปิดทำการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แต่ทีนี้มันก็มีข้อถกเถียงกันอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าบางส่วนเนี่ยนักวิเคราะห์บางส่วนเขาก็มองว่าไอตอนทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เนี่ยเป้าหมายจริงๆของเกาหลีเหนือณตอนนั้นก็คือมองเรื่องนิวเคลียร์สันตินะคะมองเรื่องของพลังงานที่จะเอาไปใช้พัฒนาเศรษฐกิจจริงๆแต่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าเป้าหมายตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็คือการพัฒนาเพื่อให้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยเดินหน้าไปถึงการมีอาวุธนิวเคลียร์นะคะเป็นความมุ่งมั่นมาตั้งแต่ต้นก็ยังมีข้อถกเถียงในเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน อย่างไรก็ตามค่ะเหตุการณ์ที่โซเวียตต้องรื้อถอนขีปนาวุธในคิวบาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ระบอบการปกครองของของเกาหลีเหนือนะคะตัวบรรดาผู้นำของเกาหลีเหนือเนี่ยกังวลว่าตัวเองเนี่ยอาจจะถูกมหาอำนาจที่ปกป้องอยู่ทอดทิ้งก็เลยเป็นจุดสำคัญเหตุการณ์สำคัญอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะที่ทำให้เกาหลีเหนือมองว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยน่าจะเป็นการการันตีความมั่นคงของตัวเองของระบอบของตัวเอง ขณะเดียวกันเนี่ยสหรัฐซึ่งมีฐานทัพในเกาหลีใต้ก็เคยเคลื่อนย้ายขีปนาวุธที่บรรทุกหัวรบนิวเคลียร์ได้เข้าไปในเกาหลีใต้เช่นกัน โดยตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมานะคะเกาหลีเหนือเนี่ยก็เลยเดินหน้าโครงการนิวเคลียร์ตัวเองอย่างจริงจังแต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยก็เข้าเป็นสมาชิกของสนธิสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์หรือ เอ็น พี ที เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ด้วยเช่นกัน แล้วก็พอมาถึงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ คิมจองอิลผู้นำสูงสุดคนที่สองนะคะคนนี้ก็คือเป็นพ่อของคิมจองอึนเนี่ย ก็แสดงจุดยืนชัดเจนนะคะในการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ซึ่งบริบทในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปมันก็คือเรื่องของมันมีเรื่องของการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนะคะซึ่งสิ่งนี้เนี่ยถูกมองว่าเป็นอีกปัจจัยสำคัญนะที่ทำให้เกาหลีเหนือซึ่งมีความใกล้ชิดสัมพันธ์อันดีกับโซเวียตนะมองว่าตัวเองเนี่ยต้องมีอาวุธนิวเคลียร์นะคะเพื่อที่จะ การันตีการอยู่รอดของตัวเองเป็นเครื่องมือป้องปรามนะคะที่ตัวเองจะต้องมีติดไม้ติดมือเอาไว้นะคะ ซึ่งพอเกาหลีเหนือเนี่ยมีจุดยืนชัดเจนในการที่จะพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์นะคะสหรัฐเองเนี่ยก็พยายามที่จะหาทางบรรลุข้อตกลงปลดอาวุธนิวเคลียร์กับเกาหลีเหนือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยมีการบรรลุ ข้อตกลงร่วมกันนะคะสหรัฐเนี่ยบอกว่าจะให้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์แบบน้ำมวลเบาเพื่อผลิตไฟฟ้ากับเกาหลีเหนือเพื่อแลกกับการที่เกาหลีเหนือเนี่ยต้องยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองแต่สุดท้ายเนี่ยข้อตกลงนี้นะคะมันก็ล่มไป พอมาปี สองพันสอง เนี่ยสมัยรัฐบาลของจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะคะเป็นประธานาธิบดีสหรัฐตอนนั้นเนี่ยบุชก็กล่าวหาเกาหลีเหนือนะคะกล่าวหาอิหร่านแล้วก็อิรักด้วยบอกว่าเป็นแกนแห่งความชั่วร้ายพยายามครอบครองอาวุธทำลายล้างสูงนะคะแล้วก็สหรัฐเนี่ยก็ ประกาศให้เกาหลีเหนือเนี่ยเป็นรัฐที่มีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองเมื่อปี สองพันสาม หลังจากที่เกาหลีเหนือเนี่ยถอนตัวจาก เอ็น พี ที ในช่วงหลายทศวรรษ สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สอง สองทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความพยายามนะคะที่จะกดดันให้เกาหลีเหนือเนี่ยยุติโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองมาต่อเนื่องนะคะมีทั้งวิธีการ ให้ขึ้นโต๊ะเจรจานะคะมีทั้งเรื่องของการกดดันคว่ำบาตรต่างๆแต่ว่าอย่างที่เรารู้กันนะคะว่าจนถึงวันนี้เนี่ยมันก็ยังไม่สำเร็จนะคะตั้งแต่ปี สองพันหก ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเกาหลีเหนือทดสอบอาวุธนิวเคลียร์มาแล้ว หก ครั้งด้วยกันนะคะนี่ยังไม่นับรวมว่ามีการทดสอบขีปนาวุธอีกนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วเนี่ยสมาคมนักวิทยาศาสตร์อเมริกันก็ออกมาระบุว่า เกาหลีเหนือเนี่ยมีวัสดุแตกตัวได้ที่สามารถทำให้เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ต่อเนื่องพอที่จะผลิตหัวรบนิวเคลียร์ได้ถึง เก้าสิบ หัวรบ แต่ว่าเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะประกอบหัวรบได้เกือบ ห้าสิบ หัวรบแล้วในตอนนี้นะคะอันนี้เป็นรายงานจากสมาคมนักวิทยาศาสตร์อเมริกัน ส่วนนักวิจัยในเกาหลีใต้เนี่ยก็ประเมินเช่นกันคิดว่าเกาหลีเหนือเนี่ยน่าจะมีหัวรบนิวเคลียร์จากยูเรเนียมและพลูโตเนียมอยู่ แปดสิบถึงเก้าสิบ หัวรบนะคะแล้วก็คาดว่าภายในปี สองพันสามสิบ เนี่ยจำนวนมันก็อาจจะต้องเพิ่มขึ้น ชอนอินบอมนะคะนักวิจัยในเรื่องของการศึกษาเรื่องการป้องปรามเนี่ยก็บอกกับ ดี ดับเบิลยู ของเยอรมนีนะคะพูดถึงเรื่องของการโจมตีที่สหรัฐโจมตีอิหร่านเนี่ยเมื่อเกิดคำถามขึ้นมาว่าแล้วที่สหรัฐไปบอมนะคะโครงสร้างนิวเคลียร์อิหร่านเนี่ยมันจะไปกระตุ้นให้เกาหลีเหนือเนี่ย ยอมกลับมาสู่โต๊ะเจรจาไหมนะคะพอเวลาเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิหร่านแล้วเนี่ยมันจะไปกระตุ้นไปกดดันให้เกาหลีเหนือรู้สึกว่าต้องกลับสู่โต๊ะเจรจาเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์แบบนั้นไหมนะคะนักวิเคราะห์คนนี้เนี่ยเขาก็มองว่าคงไม่นะคะแม้จะมองว่าเกาหลีเหนือเองเนี่ยก็น่าจะตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ต่างจากคนทั้งโลกก็ตามนะคะเพราะว่าความเคลื่อนไหวในลักษณะนี้เนี่ยที่มีการไปทิ้งระเบิดนะคะโจมตีโครงสร้างนิวเคลียร์ของประเทศอื่นอย่างที่ทรัมป์ตัดสินใจทำเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่ เด็ดขาดของสหรัฐในแบบที่ไม่เห็นมาสักพักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเกาหลีเหนือก็น่าจะตกใจแต่ถามว่ามันจะกลายเป็นแรงกระตุ้นให้เกาหลีเหนือเนี่ยกลับสู่โต๊ะเจรจาไหมเขาก็มองว่าไม่ โดยเขามองว่าสิ่งที่เกาหลีเหนือจะให้ความสำคัญเนี่ยก็คือการทำให้แน่ใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในอิหร่านจะไม่เกิดกับตัวเอง สอดคล้องกับนักวิจัยอีกหลายคนนะคะที่มองว่าการที่สหรัฐโจมตีอิหร่านเนี่ยจะยิ่งทำให้เกาหลีเหนือยิ่งเชื่ออย่างหนักแน่นเลยว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์ในครอบครองเท่านั้นนะคะถึงจะการันตีความอยู่รอดได้ ขณะที่ลีฟ อิลิก อิสลีอาจารย์ด้านการศึกษาระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยสตรีอีวาในกรุงโซลเนี่ยก็มองว่าเกาหลีเหนือเนี่ยตระหนักดีว่าสถานการณ์ของตัวเองเนี่ยมันแตกต่างจากสถานการณ์ของอิหร่านทั้งในแง่ของภูมิศาสตร์ประเทศนะคะแล้วก็ในแง่ของสถานะโครงการนิวเคลียร์ของตัวเองกับอิหร่านโดยเขามองว่าโครงการนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือเนี่ยมีความก้าวหน้ามากกว่าเกาหลีเหนือมีอาวุธในมือที่อาจจะพร้อมปล่อยอยู่หลายตัวนะคะรวมถึงว่ากรุงโซลของเกาหลีใต้เนี่ยที่เป็นที่เกาหลีเหนือมองเป็นศัตรูเนี่ยก็อยู่ในวิถีโจมตีของอาวุธหลายชนิด แต่ว่าในกรณีของอิหร่านเนี่ย อิสลีซึ่งเป็นอาจารย์ด้านการศึกษาระหว่างประเทศจากมหาวิทยาลัยสตรีอีวานในโซลเนี่ยมองว่าอิสราเอลเนี่ยได้ใช้ประโยชน์จากความผิดผิดพลาดเชิงเทคนิคแล้วก็ยุทธศาสตร์ของอิหร่านรวมถึงใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีข่าวกรองของตัวเองแล้วก็การฝึกเพื่อลดขีดความสามารถของระบบป้องกันทางอากาศของอิหร่าน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่เกาหลีเหนือเรียนรู้จากความผิดพลาดของอิหร่าน แล้วก็ถ้ามองในแง่นี้เนี่ยเขาก็มองว่าเกาหลีใต้ก็คงจะมีความเสี่ยงมากกว่าอิสราเอลเพราะอะไรเพราะว่าอยู่ติดกันกับเกาหลีเหนือนะคะขณะเดียวกันเนี่ยทั้งจีนและรัสเซียเนี่ยก็อยู่ในจุดที่น่าจะให้ความช่วยเหลือเกาหลีเหนือได้ง่ายกว่ากรณีของอิหร่านดังนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์คนนี้เขาก็เลยมองว่ามันก็มีแนวโน้มสูงที่เกาหลีเหนือจะมองว่าการเจรจาทางการทูตกับสหรัฐเนี่ยเป็นเรื่องที่มันไม่จำเป็นนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีการเจรจาปลดอาวุธนิวเคลียร์ใดๆในอนาคตเกิดขึ้นเพราะว่าสำหรับเกาหลีเหนือก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไร้ประโยชน์อันนี้เป็นความเห็นเป็นมุมมองจากบรรดานักวิเคราะห์นะคะที่เขาก็พยายามจะมองถึงผลกระทบนะคะจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในอิหร่านที่อาจจะไม่ใช่แค่ความเสียหายนะคะว่ามันเสียหายเท่าไหร่กับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเท่านั้นแต่ว่าผลพวงแรงสั่นสะเทือนของมันเนี่ยมันอาจจะไปสู่นะคะกระทบไปสู่การตัดสินใจของประเทศอื่นอย่างเช่นเกาหลีเหนือที่ก็มีความปรารถนาในเรื่องของการเดินหน้าโครงการอาวุธนิวเคลียร์ด้วยนะคะซึ่งความเห็นจากนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอิหร่านที่สหรัฐโจมตีอิหร่านเนี่ยไม่น่าจะเป็นจุดที่ไปกระตุ้นให้เกาหลีเหนือรู้สึกว่าตัวเองต้องทิ้งอาวุธนิวเคลียร์นะคะอาจจะยิ่งเป็นการตอกย้ำด้วยซ้ำว่าการมีอาวุธนิวเคลียร์เนี่ยอาจจะเป็นทางรอดของตัวเองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่มองไปที่เกาหลีเหนือนะคะซึ่งน่าจับตานะคะถึงการตัดสินใจต่างๆเพราะว่าก็ต้องไม่ลืมว่าในช่วงทรัมป์เป็นประธานาธิบดีสมัยแรกเนี่ยทรัมป์มีการเจรจากับคิมจองอึนในเรื่องของการยุติโครงการนิวเคลียร์นะคะแต่สุดท้ายมันก็ล่มลงนะคะไม่ได้ไปถึงไหนแล้วก็มีการจับตาว่าขึ้นมาสมัยสองเนี่ยเขาจะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาพูดคุยมาเป็นประเด็นอีกหรือไม่นะมีการผลักดันเรื่องนี้อีกหรือไม่ซึ่งพอมันเกิดความเคลื่อนไหวนะคะเกิดการโจมตีที่เกิดขึ้นในอิหร่านเนี่ยมันก็อาจจะทำให้โอกาสที่ถ้าทรัมป์อยากจะเจรจากับเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แน่นอนว่าเกาหลีเหนือเนี่ยอยากจะร่วมโต๊ะเจรจากับทรัมป์เหมือนเมื่อช่วงที่ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในสมัยแรกนะคะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ต้องตามกันไปต่อเนื่องนะคะ